สวัสดีเช้าวันสุดท้ายนะครับทุกคนเช้าวันที่ห้าตอนนี้เจ็ดโมงกว่าเนาะเจ็ดโมงห้าสิบกว่านาทีจะแปดโมงแล้ว ก็ เฮ้ยวันนี้รู้สึกว่าไทเปอากาศเย็น หรือว่าเราตื่นเช้าไม่รู้วันอื่นแล้วก็ออกสายกว่านี้เนาะ ก็วันนี้นะครับเครื่องบินออกตอนประมาณบ่ายสอง ยี่สิบห้าเนาะ ก็ตอนนี้แปดโมงตีไปแปดโมงก็ ยังเหลือเวลาเที่ยวในไทเปเนาะเที่ยวตอนเช้าแล้วก็กินอะไรเบาๆ ก็เดี๋ยว ไปไหนไปดูกันครับเพราะว่าตอนสิบเอ็ดโมง จะต้องออกจากที่นี่แล้วเนาะก่อนสิบเอ็ดโมง ก็เหลืออีก ที่สองที่เนาะที่จะไป ก็ไปไหนไปดูกันครับวันสุดท้ายแล้ว ก็ เราก็ขึ้นมาจากสถานีหลงซันซื่อแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาก็ต้องเดินต่อไปหลงซันซื่ออีกนิดนึงเนาะก็ไม่ไม่ไม่ได้ไกลหรอกเดินไป สักสองสามสี่ร้อยเมตรเนาะ อืมแถวย่านนี้เขาเรียกว่าเมืองเสีย เมืองเสียก็น่าจะเป็นเป็นย่านที่เขาเรียกว่า เขาบอกว่าเป็นย่านการค้าแบบเก่าแก่อารมณ์ feel feel เยาวราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมีวัดนี้วัดหลงซันซื่อหลงซันซื่อนั่นแหละบางคนน่าจะเคยได้ยินเนาะเพราะว่าแบบ เป็นวัดที่ป๊อปที่สุดและในใต้ในในไต้หวันถ้าคนจะมาเที่ยวเนาะก็ต้องมา อยู่ใกล้ๆซีเหมือนเลยเมื่อกี้มาขึ้น สาย สีฟ้า จาก ซีเหมือนเนาะสายสีฟ้าขึ้นมาป้าย ก็ถึงแล้วนะครับทุกคนหลงซันซื่อ มาที่นี่มาวัดที่นี่ต้องเข้าทางขวามือเนาะแล้วก็ออกทางซ้ายอืม ไม่เขาไม่เข้าประตูกลางกันไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เป็น ประเพณีปฏิบัติของที่นี่นะครับจะเข้าไปไหว้ด้านในกัน มีคนมาสวดมนต์นะ ก็ที่นี่นะครับตอนเช้ากลางวันเย็นนะครับก็จะมีสวดมนต์นะครับก็จะมีคนมาร่วมสวดมนต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับมาสวดมนต์กัน ตอนวันตอนนี้มาประมาณแปดโมงกว่าพอดีก็เลยมีสวดมนต์พอดีครับ ก็เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่ไปเดินดูนะครับ ก็เขากำลังสวดมนต์อยู่เนาะ ก็ลืมเล่าประวัติไปเลยว่าที่นี่นะครับ สร้างมาแบบเกือบสามร้อยปีแล้วเนาะ ก็เป็นวัดดังของที่นี่ แล้วก็โชคดีนะครับ มาได้เห็นครับวิถีชีวิตของคนไทยคนคนที่นี่เนาะว่าแบบเขามีสวดมนต์มีอะไรเนาะเพราะที่นี่เขาก็ไม่ได้มีวัดเหมือนวัดไทยอะไรอย่างงี้เนาะก็จะเป็นวัดจีนเป็นศาลเจ้าอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็จะมาสวดมนต์มาอะไรกันอย่างนี้เนาะ ก็เป็นอะไรที่ ประทับใจนะครับ แล้วก็นอกจากนี้สถาปัตย ก็นอกจากนี้สถาปัตยกรรมของที่นี่นะครับ ก็สวยงามมากๆครับได้ถ่ายให้ดูครับ แล้วก็ขอตัวไปไหว้กันครับ ก็แปลกใจนะครับว่า ทำไมไม่เห็นธูปเลยก็สุดท้ายไปถามเขานะครับ ก็คือตอนนี้เขาไม่ให้จุดธูปนะก็คือใช้ใช้มือไหว้เอานะครับ ใช้มือไหว้เอานะครับตอนนี้ แต่กระถางธูปที่นี่ก็เป็นไฮไลท์นะครับเป็นกระถางธูปที่เป็นรูปคนยุโรปเป็นดันกระถางอยู่เนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นกระถางธูปที่ว่าใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับกระถางนี้ ก็ คือนอกจากวิหารหลักและรอบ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 ก็ยังเป็นศาลเจ้าอยู่เนาะ ก็ที่มีชื่อที่สุดก็คือเย่เหลานะครับ ก็คือที่เขามาขอความรักกันนะครับ ก็ใคร มานะครับ ใครมาหลงซานซื่อก็สามารถมาขอได้นะครับ โทษทีนะเมื่อกี้ที่ใช้เสียงไม่ได้เพราะว่าเขากำลังสวดมนต์กันอยู่เนาะ ก็คือในวัดหลงซานก็จะใช้เสียงตอนสวดมนต์ไม่ได้มากเนาะ ก็คืออันนี้วิหารด้านหลังก็จะมีเทพองค์ต่างๆเนาะ เช่นเจ้าแม่ทับทิม เทพบุ๋งเชียง เทพแห่งความรู้อะไรอย่างงี้เนาะ ขงจื้อ อ่า จูแซเหนียนเนี้ย เทพแบบคุมการเกิดการตายอะไรอย่างงี้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาโปรยขอด้ายแดงกันนะครับ ก็ได้ได้แดงมาแล้วนะครับ ขอจนได้ครับ เครื่องรางวัดหลงซานก็คือแบบเป็นที่ขึ้นชื่อนะครับ ก็ใครมาก็ซื้อเป็นของฝากหรือว่าซื้อไว้ให้ตัวเองเป็นสิริมงคลก็ได้ครับ ซื้อได้ตรงนี้เลยทางก่อนก่อนทางออกวัด ก่อนทางออกวัด ของขลังเครื่องรางนะครับ ถ้าซื้อมาก็เอาไปวนที่กระถางธูปนะครับ วนสามรอบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับวัดหลงซาน ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวดูไปกินอะไร ตอนนี้นี่จะเก้าโมงแล้ว อยู่นี่มาสี่ห้าสี่สิบนาทีได้เนาะ ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ค่อยกลับโรงแรมไปเอาของ ไป ก็ตอนนี้เราอยู่สถานีวัดสั้นเต้านะครับ เราก็จะมาหัวซานซื่อฉางนะครับ ที่มีร้านเต้าหู้ จะพาไปกินร้านน้ำเต้าหู้ร้านดัง ร้านชื่อฟู่หังเต้าเจียงนะครับ ก็เปิดมานานแล้ว เห็นเขาบอกว่ามาสายและคิวยาว ตอนนี้ก็เสียวๆอยู่นะว่าจะไม่ได้กิน แต่ว่าต้องลองไปดูก่อนครับ ก็เดินจากสถานีวัดสั้นเต้าเดินไปสองสามร้อยเมตรเนาะ ก็เดี๋ยวถึงแล้วประมาณสี่ห้านาทีเดี๋ยวก็ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยครับ เนื้อร้านน้ำเต้าหู้ร้านใดๆนะครับ ยงเหอก็คือจะมีทุกที่ <laughs> โอเคครับถือว่าเป็นบาปของเรานะครับ <laughs> อุตส่าห์ทำบุญมาไม่ได้ช่วยเลยเนาะ ก็คือพอขึ้นมาปุ๊บร้านปิดเนาะ วันนี้ไม่ได้เปิด อยู่ชั้นสองของอ่าหัวซันซื่อฉังนะครับ ก็ไม่ได้เปิด ก็เดี๋ยวไปหาร้านอื่นกินกันครับ อุตส่าห์ตั้งใจมาเนาะ เออลืมบอกไปว่าร้านนี้ถ้าใครมาเนาะ มันดังน้ำเต้าหู้เค็ม อืม ปกติน้ำเต้าหู้มันหวานใช่ป่ะ นี่ดังน้ำเต้าหู้เค็มกับปาท่องโก๋สอดไส้ ใครมาต้องลองนะครับ ที่อ่านมาครับ อ่านทุกอย่างนะครับ อ่านเวลาเปิดเวลาปิด ยกเว้นอ่านว่ามันปิดวันไหน วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็มันปิด <laughs> มันปิดวันจันทร์ ลืมอ่านด้านล่างต่ออีกทีนะครับ จบเลยครับ ก็สงสัยต้องมาหยงเหอแล้วครับ จังหวะนี้ก็นี่เมนูนะครับ เดี๋ยวสั่งก่อนอ๋อมาร้านหยงเหอตรงข้ามหัวซานซื่อฉางกันนะครับ ก็นี่เหมือนกันเลย <laughs> เสียนโต้เจียงกับไอ้ที่มันเป็นที่บอกนะครับ ว่าเป็นยัดไส้ปาท่องโกะแต่ว่าผมสั่งเป็นหมูเนาะเพราะว่าในนี้มันมีปาท่องโกะแล้ว ก็เลยไม่อยากสั่งมันอ้วน <laughs> ก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับว่าเป็นไง ขอกินนะ ขอเริ่มที่ทีเด็ดกันเลย เสียนโต้เจียงเนาะ เคยกินแต่น้ำเต้าหู้หวานไม่เคยกินน้ำเต้าหู้เค็มนะครับ ขอชิมหน่อยอืม รสชาติแปลกใหม่เลยอะมันก็ออกเค็มๆมันเหมือนกินข้าวต้มที่แบบเป็นน้ำเต้าหู้อ่ะ อืม คือรสชาติมันแปลกๆนะคือมันแปลกแต่ว่ามันอร่อย มีใส่ต้นหอมด้วยนะนี่ดูนี่ เหมือนมีใส่ต้นหอมน้ำมันงาอะไรด้วยเนาะ อืมรสชาติแปลกดีใส่คำแล้วกันใส่คำ เหมือนกินโจ๊กแต่เป็นน้ำเต้าหู้อ่ะอืม ต้องมาลองดูมาลองดูมีใส่ต้นหอมนี่เช่เช่เช่ เขาเอาช้อนมาให้นะเขายกกิน อันต่อมานี่เป็นติ่งเป็นไส้เป็นไส้หมูเนาะ แต่เรากินกันอยากรู้ว่าแป้งเป็นไง อืม แป้งอร่อยนะแต่ว่าหมูเหมือนเขาไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยมันเป็นหมูพริกไทยดำอย่างเงี้ยอืมถ้ามีซอสมีอะไรหน่อยก็คงจะดี อันนี้สามห้าอันนี้น้ำเต้าหู้เค็มก็สามห้าเนาะ เดี๋ยวอร่อยอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบเองร้านตรงยงเหอสมมติถ้ามาวันจันทร์แล้วผู้หาไม่เปิดก็ข้ามมาฝั่งนี้ก็ได้อืมมาลองกินดูอันนี้ก็อร่อย แต่นั้นไม่รู้ว่าอร่อย รสชาติเป็นไง โอเคขอตัวไปกินกันครับ ก็กินน้ำเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ไปลงสถานีสั้นเต้าเนาะแล้วก็มาขึ้นซีเหมินเพื่อจะกลับมาเอาของที่โรงแรมเนาะแล้วก็ไปสนามบินแล้วเพราะว่าบินตอนบ่ายสอง เท่าไหร่วะบ่ายสองยี่สิบห้าเออนั่นแหละที่เคยพูดไว้เนาะ ก็ทริปนี้ห้าวันครับก็ เสร็จสิ้นจบไปด้วยดี ก็ไต้หวันนะครับก็ผมคิดว่า หลังโควิดมาสามปีเนี้ยถามว่าแบบว่ามันน่าเที่ยวไหมเฮ้ยมันน่าเที่ยวจริงๆนะแบบ สุดๆเลย คือมันมันไม่ได้แบบมันมันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปแหละบางร้านก็ปิดไปบรรยากาศที่จะเปลี่ยนแล้วก็ตอนสถานการณ์ตอนนี้เนาะก็คือต้องใส่แมสแบบโดนดุหลายรอบมากเลยเรื่องแมสก็คือ ใส่แมสตลอดเวลานะครับก็ยกเว้นเวลากินข้าวอะไรเงี้ยอืมก็เหมือนเมืองไทยเมื่อก่อนถึงแม้ว่าตอนไทยเมืองไทยตอนนี้จะผ่อนคลายแล้วเนาะ ก็สถานการณ์ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้นะครับแต่ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็ แล้วก็ หลายๆที่เที่ยวก็กลับมาเปิด มันไม่ได้กลับมาเปิดมันทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมดแล้วอะเออมีแค่ร้านอาหารหรือว่าบางอย่างที่เปลี่ยนไป มาตรการโควิดอะไรเงี้ยก็แนะนำนะ ก็ ใครที่กำลังคิดว่าจะมาไต้หวันหรืออะไรเนาะก็ อยากให้มาเลยแบบว่าหลังจากช่วงเนี้ยหลังจากตุลาไปอ่ะ ก็อากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วแล้วก็ไม่มีไม่จะไม่ได้มาเจอฝนแบบในคลิปที่เห็นเนี่ย อืมสักประมาณพฤศจิอะไรเงี้ยหัวอากาศเริ่มเย็นแล้วพฤศจิกาธันวาปลายปลายตุลาคิดว่าก็เริ่มแล้วแหละตอนนี้นะให้ทุกคนมานะ แล้วทริปหน้า จะเป็นอะไรจะเป็นอะไรจะไปเที่ยวที่ไหนเออเจอกันขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ ขอลาไปด้วยซีเหมือนติง แล้วเจอกันครับทุกคน